สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวเมนูปักษ์ใต้นะคะบ้านๆมาฝากค่ะ เมนูสมุนไพรนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มไก่ขมิ้นค่ะ วัตถุดิบแล้วก็มีไก่หุบบอนนะคะ จะเหนียวหน่อยนะ ครึ่งตัวค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ เล็กๆล้างให้สะอาดแล้วค่ะ มีเครื่องในไก่มีกึ๋นค่ะ แล้วก็พวงไข่ไก่1พวง เราจะต้มด้วยฟักนะคะ ฟักแก่1ลูกค่ะ เราเอาไส้ออกล้างนะคะ หั่นเป็นชิ้นล้างให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็มีหอมแดงทุบค่ะ10หัวนะคะ ขมิ้นทุบ2แง้งค่ะ ต้นตะไคร้4ต้นค่ะ หั่นนะคะ แล้วก็มาทุบนะคะ มีพริกแดงสดค่ะ มีเกลือ คนอไก่ก้อนค่ะ มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการต้มไก่ขมิ้นกันเลยค่ะ เราจะมาต้มไก่ขมิ้นกันนะคะ ตั้งกระทะนะคะ กระทะใบใหญ่ค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ให้เดือดนะคะ เราจะเอาต้นตะไคร้ที่เราหั่นทุบไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ ขมิ้นใส่ลงไปเลย ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกทีนึงค่ะ เราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ วันนี้เราต้มด้วยเตาถ่านนะคะ เพราะว่าไก่หุบบอนนี่เหนียวนะ ต้องต้มให้นานหน่อยค่ะ ต้มให้เปื่อยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดแป๊บนึงค่ะ เราจะใส่ไก่ลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่หุบบอนนะคะ เราจะต้มให้นานหน่อยนะ เพราะมันเหนียวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนหอมแดงทุบนะคะ เราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันสุกง่ายนะ เราจะต้มไก่ให้เปื่อยก่อนค่ะ ถึงจะใส่หอมแดงทีหลังค่ะ หอมแดงแล้วก็ฟักค่ะ ต้มไก่ขมิ้นทานดีนะคะ มีประโยชน์นะ ขมิ้นนะทานดีค่ะ ทานร้อนๆ ซดน้ำนะ คล่องคอค่ะ ใส่ไปเลย ทำไม่ยากด้วยค่ะทำง่ายๆนะอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะเราจะมาช้อนฟองทิ้งค่ะ ต้มไก่เดือดแล้วนะคะเราจะขอช้อนฟองทิ้งก่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะไม่ยากค่ะ ใครไม่ชอบทานฟักหรือไม่มีฟักนะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ที่เราใส่เพื่อว่าให้น้ำซุปมันหอมหวานค่ะ ใส่เกลือหรือรสดีก็ได้ค่ะห้ามใส่น้ำปลาใส่ซอสนะคะต้มไก่ขมิ้นเราไม่ใส่ซอสค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรารอให้เปื่อยนะเปื่อยอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไก่หุบบอนหรือไก่บ้านนะทำต้มไก่ขมิ้นจะอร่อยค่ะ เราจะใส่เครื่องในไก่ลงไปนะ เครื่องในไก่พวกไข่ค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยตัวอร่อยเลย ตับไก่ค่ะ ค่ะเดือดอีกแล้วนะคะเรามาดูรอบที่สองแล้วนะคะเดือดแล้วค่ะ เราจะต้มให้มันเปื่อยนะเปื่อยหน่อยค่ะเพราะว่าไก่หุบบอนนี่เหนียวเหนียวมากๆเลย จะต้องคอยช้อนฟองทิ้งก่อนนะคะ นี่น่าทานนะคะรังไข่ อันนี้เครื่องในไก่ค่ะ เราจะต้มอย่างนี้นะคะให้เปื่อยนะต้มเตาถ่านนะคะต้มทิ้งไว้เลยค่ะต้มไม่เปื่อยเดี๋ยวเราจะมาใส่คนอร์ไก่ก้อนใส่หอมแดงฟักแล้วก็พริกนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาดูต้มไก่ขมิ้นกันนะคะต้มนานแล้วนะคะชั่วโมงกว่าแล้วค่ะเติมถ่านไป2รอบแล้วค่ะ เพราะว่าหุบบอนนี่เหนียวมากๆเลยเราจะใส่หอมแดงทุบนะคะที่เราเตรียมมาแล้วค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแดงนี่ทำให้ น้ำซุปหวานนะคะ แล้วก็คนอร์ไก่ก้อนค่ะ2ก้อนนะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ฟักลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ฟักเราไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะ เอาเฉพาะที่เราทานค่ะเดี๋ยวเรามาอุ่นข้าวหน้าก็เติมใส่ได้นะคะ เพราะว่าต้มใส่หมดเลยเดี๋ยวเวลาอุ่นข้าวหน้ามันจะเละนะเละแล้วไม่อร่อยค่ะเอาเท่านี้ก่อนค่ะฟัก แล้วก็พริกแดงค่ะที่เราทุบไว้นะใส่ไปให้หมดเลยค่ะเพื่อให้รสชาติออกเผ็ดนะคะไม่เลี่ยนค่ะ ต้มไก่ขมิ้นทานดีนะคะมีประโยชน์นะขมิ้นกับต้นตะไคร้นะมีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกรอบนึงค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติค่ะ ไก่ต้มขมิ้นนะคะไก่เปื่อยแล้วค่ะฟักก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอชิมรสชาติหน่อยค่ะ ต้มอย่าให้เค็มมากนะคะให้ออกเค็มนิดๆก็พอค่ะ โอเคอร่อยแล้วค่ะ จืดนะคะถ้าจืดเค็มนะคะเราก็สามารถเติมเกลือเติมรสดีได้นะคะเติมได้ค่ะ แล้วแต่ทานรสชาติแบบไหนนะเติมได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ต้มไก่ขมิ้นเสร็จแล้วค่ะหน้าตาน่าทานนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยมากๆเลยค่ะหรือเป็นกับแกล้มก็ได้น่าจะยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะทานดีมีประโยชน์นะคะสมุนไพรนะค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ